สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าโคมัสุทุกท่าน ผมวิวัฒน์ชัยรัตน์ครับ ดูแลในส่วนงาน Product Marketing วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเครื่องจักรรุ่นใหม่ของทางโคมัสุซึ่งมีขนาด 21 ตัน มาในชื่อรุ่น PC 210-10M0 ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่มีความทันสมัยและเทคโนโลยีต่างๆ อีกมากมาย ที่จะสามารถช่วยให้ลูกค้าสามารถประหยัดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความรู้จักกันได้เลยครับ สำหรับการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ โดยทางโคมัสุเราได้มีการปรับปรุงระบบการฉีดเชื้อเพลิงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่งผลให้มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 165 แรงม้า ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องจักร PC 200 รุ่น 8M0 เพิ่มขึ้นมาถึง 12% และยังมีการปรับลดรอบการทำงานของเครื่องยนต์ลงเหลือ 1,750 รอบ นะครับ จะส่งผลทำให้เครื่องยนต์สามารถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ และการทำงานได้ดีกว่าเดิม สำหรับ PC 210 ของเรานะครับ มีการดีไซน์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่ ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีอัตราการไหลสูงขึ้นจากเดิม 112 ซีซี เป็น 125 ซีซี เมื่อทำงานร่วมกับเครื่องยนต์นะครับ ที่ปรับลดรอบการทำงานลงมาเหลือแค่ 1,750 รอบนะครับ จะทำให้ทรงพลังยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพในการทำงานดีเยี่ยม สำหรับ PC 210 นะครับได้มีการเพิ่มน้ำหนัก counterweight ขึ้นอีก 190 กิโลกรัม เมื่อทำงานร่วมกับบุ้งกีที่มีขนาด 1.0 ลูกบาศก์เมตรนะครับ จะส่งผลทำให้การทำงานดียิ่งขึ้น และเสถียรภาพในการขุดดียิ่งขึ้นนะครับ และสามารถเพิ่มน้ำหนักยกได้ 5% ด้วยนิยามคำว่าแกร่งกว่า ทางโคมัสุเราได้มีการเชื่อมเสริมความแข็งแรงของบุ้งกี อาร์ม และบูม ด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยของทางโคมัสุส่งผลทำให้อุปกรณ์การทำงานของเรามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ทางโคมัสุเรามีการขยายการรับประกันเพิ่มขึ้นเป็น 5 ปีหรือ 7,000 ชั่วโมง และมีการรับประกันชิ้นส่วนหลักเพิ่มขึ้นจากเดิม 7 ชิ้นส่วนหลักเป็น 9 ชิ้นส่วนหลัก ได้แก่เครื่องยนต์ ปั๊มไฮดรอลิก control valve final drive swivel joint สวิงมอเตอร์ กระบอกไฮดรอลิก และที่เพิ่มมาอีก 2 ชิ้นส่วนหลักคือ บูมและอาร์ม รวมทั้งหมดเป็น 9 ชิ้นส่วนหลัก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการรับประกันเกือบทั้งคันเลยก็ว่าได้ ซึ่งในส่วนนี้จะสามารถเพิ่มความสบายใจให้กับทางลูกค้าในการทำงานได้มากยิ่งขึ้น